ครับ วันนี้ว่างก็มาทำคลิป ไม่มีสอนเพิ่งสอนจบไปเมื่อวาน ทำคลิปเปิดสามล็อกดูนะครับ แม่กุญแจ เปิดไม่ได้ครับ ถ้าเราฝึกเปิดและเรียนรู้สัมผัสทำความเข้าใจมัน กุญแจที่ยากๆมันก็ทำได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ ครับลองดูนะครับนะครับ เครื่องมือของเราของสถาบันจะสามารถเปิดและวัดระดับฟันตัดทำกุญแจได้โดยไม่รื้อนะครับ จะมีกลุ่มสอนนะครับ กลุ่มสอนอยู่ในกลุ่ม เป็นกลุ่มปิด เมื่อซื้อเครื่องมือก็จะดึงเข้ากลุ่มสอนครับ การสัมผัสจะมีล็อกตำแหน่งฟัน เมื่อกี้เปิดไปฟันที่ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปเราเปิดฟันที่สี่ครับ เตะมารีสตาร์ท รู้สึกว่าไม่ได้ เราก็รีสตาร์ทกลับครับ การลงก็จะมีนิ้วเบรกตรงนี้ไว้ เพื่อกันจะมีลูกปืนหัวท้ายก็คือสองฝั่งล็อกตำแหน่งฟัน จากเราล็อกไว้เนี่ยครับที่เป็นสีชมพูที่เรานั่นที่เราล็อกไว้ก็จะเป็นฟันที่ห้าเตะฟันที่ห้าครับครับเมื่อยังไม่ได้กดลงไปฟันที่หกมันก็จะล็อกตำแหน่งไว้เครื่องมืออืมครับต่อไปฟันที่เจ็ดครับรุ่นนี้มีเจ็ดฟัน หาช่องลงนี่ครับตอนนี้เปิดได้แล้วครับเห็นไหมครับก็ไม่ยากเราสามารถวัดระดับฟันได้ด้วยครับได้สี่ครับได้สี่ครับได้สองได้สามได้หนึ่งได้หนึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเพราะฉะนั้นการซูมการอะไรก็จะห่างหน่อยการเรียนรู้เมื่อซื้อจะมีกลุ่มสอนเป็นคลิปชัดๆเมื่อวัดฟันแล้วอันนี้เป็นก็จะเป็นไกด์อันนี้ไกด์สองชุดจะตัดทำลูกกุญแจไขโดยไม่รื้อแม่ได้เลยครับสนใจสั่งซื้อก็ชุดหนึ่ง สองพันห้าร้อย ค่าส่งหนึ่งร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ